เปิดภาพสงกรานต์และปู่ไพวงษ์ร่วมอาลัยพ่อแอฟ ทักษอร วันที่ 2 ตุลาคม ที่ศาลา 23 วัดธาตุทอง สถานที่ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศลนายอนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ บิดาของดาราสาวแอฟ ทักษอร นักแสดงชื่อดัง ที่เสียชีวิตด้วยอาการป่วยจากโรคมะเร็ง เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม หลังจากที่รักษาตัวมานานหลายปี ต่อมาในเวลา 5 โมงเย็น เริ่มพิธีรดน้ำศพคุณพ่ออนุสรณ์ โดยมีญาติผู้ใหญ่ ญาติสนิท ทยอยรดน้ำด้วยความอาลัย รวมถึงเพื่อนๆในวงการบันเทิง เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจในการสูญเสียครั้งใหญ่ จากนั้นเวลา 6 โมงเย็น เจ้าหน้าที่ศาลานำร่างคุณพ่ออนุสรณ์ลงหีบสีขาว และตั้งประดับดอกไม้บริเวณด้านหน้า และรอประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมลำดับต่อไป ทั้งนี้คนบันเทิง เช่นนนกุลชานนท์ สงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตสามี คุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ เป็นต้น ที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัย และที่ส่งพวงหรีดมาแสดงความเสียใจกับความสูญเสียครั้งนี้เป็นจำนวนมาก